อ่ะสวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กับ Berb Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สถานที่กางเต็นท์นะครับมาแนะนำให้ทุกเพื่อนทุกคนเนี่ย ได้มาสัมผัสกันนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่นี่เลยนะครับ ผมที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ในโซนของน้ำตกป่าละอูนะตอนลานกางเต็นท์ตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างขวางที่ในการกางเต็นท์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวผมและบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาพาไปดูในเรื่องของห้องน้ำนะครับ ในเรื่องของลานกางเต็นท์โซน A โซน B เป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเรามาติดตามใน Berb Channel ครับผม ใครที่มากางตรงนี้ได้เนี่ยผมถือว่าเป็นจุดแบบ signature ของที่นี่นะ เพราะว่าติดริมธารด้วยบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เสียงธรรมชาตินะครับขนาดผมนี่คือคือน้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้ระดับสูงมากนะ แต่ผมบอกเลยว่า น้ำเนี่ยนั่งแช่ได้เย็นเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นน้ำชอบอะไรเนี่ยผมแนะนำจุดนี้เลยนะ ส่วนด้านบน เห็นไหมตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นตลิ่งเป็นเนินขึ้นไป นะฮะตรงเนี้ย เราสามารถกางเต็นท์ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาในตรงโซนที่ผมกางเต็นท์กันนะวันนี้ผมมากันหกคนนะ วันนี้ก็ขอบคุณทีมงานที่ ขอบทีมงานชายทีมงานโมด้วยเพราะว่าเราเคยไปไปแคมป์กันแล้วเราไปเจอกันเราทักทายกันแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาแคมป์ด้วยกันตลอด คือโซนนี้เหมาะกับการกางริมน้ำมาก นะฮะอันนี้จะเป็นเต็นท์ของ บรรดาสมาชิกเราเนาะแล้วก็อุปกรณ์ที่ผมขนขนมาวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยแหละ ของผมขนมาน่าจะหมดบ้านเลย <laughs> เกือบหมดบ้านนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผมเอาเต็นท์เล็กมาแล้วก็อันนั้นเป็นเต็นท์ของครอบครัวของชายนะครับก็มากับลูกด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเต็นท์ของน้องโม อ้าวว่าไงครับน้องโม อากาศค่อนข้างดีนะแล้วก็เพื่อนเราก็เลยแบบว่าอยากจะแบบว่า พักผ่อนนิดนึงอะไรเงี้ยเผื่อมา
ชอบชอบชอบ
วันนี้จะมีเสียงอื้อฉาวหรือเปล่า ไม่มีนะ วันนี้ โมโมมาพาพาพาแฟนสาวมาด้วยนะแฟนสาวอยู่ด้านหลังอะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตรงนี้นะ ตรงเนี้ยถ้าแบบว่า ถ้าเราจะกางเต็นท์อ่ะผมว่าถ้าเรากางกางเต็นท์ปุ๊บเนี่ยพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางนะผมแนะนำเลย ประมาณแบบนี้นะเพื่อที่ว่าเวลาเรามากินข้าวพร้อมกันนะครับทำอาหารพร้อมกัน enjoy ร่วมกันเนี่ยผมว่าจุด ที่เป็นโซนพื้นที่กลางเนี่ยผมว่ามันเหมาะมากนะครับหลังจากนั้นทุกคนค่อยๆแยกย้ายเข้าเต็นท์เนาะ อันนี้ก็จริงๆอุปกรณ์พวกผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็นิดๆหน่อยๆเซตแบบ นิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ได้สวยอาจจะไม่ได้แบบดู high มากแต่ว่าก็มันก็เพียงพอแล้วแหละสำหรับทริปนี้กับของพวกเรานะ
A few moments later.
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูในส่วนของโซลานบีนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาแล้วกัน สังเกตนะครับจะมีช่วงเช้าหรือว่าช่วงเที่ยงเนี่ยอาจจะมีแดดลงมานะแต่ผมบอกเลยว่า ก็อากาศก็ยังค่อนข้างเย็นอยู่นะครับในส่วนของโซลานบีเนี่ยค่อนข้างจะเรียบนะครับแล้วก็ วิวเนี่ยจะเป็นภูเขาต้นหญ้านะครับ จะมีต้นไม้สูงนะสำหรับใครที่อยากจะมากางเต็นท์ด้วยนะครับอยากจะมาผูกเปด้วยตรงนี้ต้นไม้ค่อนข้างเยอะสามารถผูกเปนอนได้แล้วตรงนี้จะเงียบ จะเงียบกว่าตรงโซนโซน A นะเพราะโซน A ก็จะมีเสียงน้ำตรงนั้นคนจะ กางเต็นท์ค่อนข้างเยอะกว่าตรงโซน B ซึ่งตรงนี้ถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวชอบความเป็น private แล้วก็ผมแนะนำตรงนี้เลยลาน B ในส่วนลานกางเต็นท์โซน B เนี่ย ข้อดีของมันเนี่ยคือใกล้ห้องน้ำมากนะแล้วห้องน้ำที่เนี่ย ค่อนข้างที่จะสะอาดด้วยนะ แต่ว่าอาจจะแคบไปนิดนึงแต่ว่าผมว่าก็สามารถใช้สอยได้อย่างเต็มพื้นที่แหละ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าบริเวณห้องน้ำของเราเนี่ย ตรงไหนห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายแล้วโซนตรงไหนในห้องน้ำเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันแล้วกันนะค่อนข้างจะใกล้นะเดินจากลานบีมาแค่นี้นิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกัน อ่ะสำหรับในส่วนลานบีนะครับตรงจุดตรงห้องน้ำเนี่ย นะครับจะค่อนข้างใกล้กับลานบีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องน้ำตรงที่ชาว camper ของเราต้องได้ใช้กันเนี่ยจะมีทางห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายอยู่ทางด้านนู้นนะครับแล้วก็ ห้องน้ำค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็มีจุด ก๊อกน้ำบริการมีกระจกนะครับของผู้หญิงอ๋อที่สำคัญคือก่อนเข้าห้องน้ำกรุณาเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะเพื่อที่จะช่วยกันรักษาในเรื่องของความสะอาดเพราะทางเจ้าที่ของเรามีค่อนข้างน้อยนะ อ่ะจุดนี้เป็น ห้องน้ำหญิงนะครับแล้วก็จุดนู้นเป็นห้องน้ำชายนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำชายก่อนแล้วกัน และที่สำคัญเลยนะครับเวลาเรามาเข้าตอนคืนเนี่ย ระวังนิดนึงนะครับเราจะเจอพี่ยานีหรือพี่ตุ๊กนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีแมลงป่องตัวเล็กๆนะครับอย่างเมื่อวานผมมาเนี่ย เมื่อวานผมมาเนี่ย แมงป่องเนี่ยเดินเข้ามาอยู่ในรองเท้าเลยนะนี่โชคดีที่ว่าเห็นนะ อ่ะอันนี้ในโซนของโถฉี่ชายนะครับ ก็จะประมาณนี้ ห้องน้ำเนี่ยมีห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ อันนี้คือห้องอาบน้ำสองห้องเนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นห้องสุขานะครับ ห้องสุขาทางด้านนี้นะครับผม แล้วก็มีห้องที่เป็น ชักโครกหนึ่งนะครับห้องเป็นส้วมซึมสองนะครับ ส่วนอาบน้ำเนี่ยมีฝักบัวนะครับน้ำน้ำไหลแรงเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญเย็นมากผมบอกเลยเย็นมากนะครับ อ่ะในส่วนของตรงโซนอ่างล้างนะครับผมก็อยู่ตรงด้านนี้เราสามารถมา ล้างจงล้างจานได้แปรงฟันหรือว่าอะไรก็ได้นะกิจกรรมแล้วแต่เลย ก็ในส่วนของห้องน้ำหญิงนะครับตรงนี้เราผมขออนุญาตไม่เข้าไปเนาะเพราะมันเป็นห้องน้ำหญิงด้วยนะครับผมส่วนห้องน้ำหญิงเนี่ยจะเหมือนห้องน้ำชายเลยแต่คือแค่ไม่มีโถฉี่แค่นั้นเองแต่ว่ามีห้องอาบน้ำสี่ห้องนะครับผมแล้วก็เป็นห้องสุขาสามห้อง ห้องส้วมซึมสองแล้วก็ชักโครกหนึ่งนะครับสำหรับในโซนของผู้หญิงเนาะ อ่ะสำหรับจุดต่อไฟนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่เขามีให้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ไม่ไม่อนุญาตให้ เอาไฟมาต่อพ่วงไปถึงที่ลานกางเต็นท์นะครับแต่อนุญาตให้มาชาร์จได้เช่นโทรศัพท์มือถือ power bank หรืออะไรนิดๆหน่อยๆสามารถมาชาร์จได้ที่จุดตรงนี้นะเป็นศาลาอยู่ใกล้ใกล้ๆกับลานลาน A นะครับ อ่ะในส่วนของลานจอดรถนะครับก็เราจะสามารถจอดรถได้ยาวเลยนะจอดได้หลายคันเลยแหละตรงนี้ค่อนข้างสบายนะครับสำหรับลานจอดรถเนี่ยมันก็ใกล้กับทางลาน A และทางลาน B นะมันเหมือนอยู่กลางๆฮับๆกันนะ
ชวนดูเต็นท์กัน
เหมือนเหมือน
หลงทุกตัวของกูหมดเลยเนี่ย
เหมือนเหมือนเหมือนมันจะเล็กนะเหมือน
บอกว่าอย่าไปตามมาก
หาพี่เต้าปล่อยเปล่า
จะเล็กนะ
อย่าไปตามมาก
เหมือนจะเล็กนะแต่เข้าไป
ต้องเรียนรู้หัดดูดบุหรี่ใหม่ๆยังสำลักเลย หัดดูดบุหรี่ใหม่ไม่ อมไว้อม ไม่ซื้อนะแล้วก็
เห็นแล้วใช่
Two hours later.
อาจไม่ใช่ฉัน ที่เธอค้นหา ไม่อยู่ในสายตา เธอไม่สนใจ อาจไม่ใช่ฉัน ที่เธอค้นหา แค่เพียงสบสายตา เธอไม่สนใคร ไม่อาจรู้ ถ้าเธอมองข้ามไป ไม่อาจรู้ ถ้าไม่ดู ข้างใน ลองสิลองเข้ามา ลองค้นหาทางออก สิ่งที่เธอได้มองข้ามไป ใช้ใจหาคำตอบ ใจและใจคือลองแลกกัน มันก็อาจเกิดความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่มีให้กันน่าเป็นรัก เขาสักวัน ไม่อาจรู้ ถ้าจะมองข้ามไป ไม่อาจรู้ ถ้าไม่ดู ข้างใน ลองสิลองเข้ามา ลองค้นหาทางออก สิ่งที่เธอได้มองข้ามไป ใช้ใจหาคำตอบ ใจและใจคือลองแลกกันมันก็อาจเกิดความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่มีให้กันน่าเป็นรัก เขาสักวัน โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้